เราต้องถ่ายวิดีโอมาลงถึงจะโอเคนะ
ถูกค่ะการไลฟ์สดคนเข้ามาดูในขณะนั้นได้ฉะนั้นการไลฟ์สดของเราจะต้องเป็นลักษณะเหมือนตั้งกล้องให้ชัดแล้วก็
ถูกพร้อม
Wi-Fi
ที่จะนำเสนอนะ
ใช่พร้อมที่จะนำเสนอแต่มันต้องชัดทั้งแสงทั้งสีทั้งเสียงแล้วก็
ถูกทางอินเทอร์เน็ตเนาะ
บริบทแต่ว่าทุกคนก็เห็นภาพบริบทอยู่โอเคมันได้แต่ทีเนี้ยมันจะเสียอยู่ตรงว่าเวลาเราเอาไปลง YouTube หรือเอาไปลงอย่างอื่น
อืม ใช่
มันภาพมันสลัวสลัว
มันไม่ มันไม่ชัดถูกต้อง
ใช่มันไม่ชัด
เพราะมันเป็นภาพจากไลฟ์สด
อืม
ทีนี้ถ้าเรา
แต่ทีนี้เราก็ต้องการนำเสนอแบบในสถานการณ์เร่งด่วนเนาะ
ถูก
อย่างนั้นอย่างเช่นเหมือนคนเขาทำข่าวแต่เขาชัดนะ
สถานการณ์จริง
เออ
ก็อยากให้คุณเห็นบริบทตรงนั้นเออ
เหมือนถ่ายทอดสดอย่างเงี้ยเหมือนลักษณะถ่ายทอดสดขณะนี้
ถูกต้อง
อ่า ประมุขประเทศกำลังทำอะไรพิธีกรรมอะไรอย่างนี้เนาะจะให้คนเขาเห็นกันอะไรประมาณเนี้ยเป็นต้น
อืม ถูก ไลฟ์มันคือการเกิด มันคือเรานำเสนอสิ่งที่มันเกิดขึ้นณสถานการณ์จริง
อืม
ใช่มันคุณอยู่ตรงนั้นเห็นเหตุการณ์ตรงนั้นโอเค
เดี๋ยวนั้นอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือน
แต่ว่า ถ้ามันก็ต้องทำคลิปไว้ไปเผื่อไปลงของตัวเองด้วยไง
อืม
เพราะว่า ถ้าเธอจะลงช่องทางอย่างอื่นมันก็จะไม่ชัดไง
ใช่ มันก็จะเอ๊ะทำอะไรกันโน่นนี่นั่นกัน แต่คนที่เขาเข้ามาดูในขณะเราไลฟ์สดโอเคเขาเข้าใจว่าเรากำลังจะไปไหน
เออ
แต่เขาก็พยายามดูนะ
อืม
เขาก็ต้องพยายามดูพยายามอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ฉะนั้นฉันก็เลยต้องตัดตรงนี้ออกไปแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอเอาเลยอย่างเงี้ย มันจะชัดกว่าและชัดมากๆด้วยอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม ชัดมากๆทำอะไรก็ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ แต่พอเวลาเราจะไลฟ์สดเราอาจจะไปนั่งอยู่ในร้านอาหารมุมอาหารแล้วก็กำลังคุยเสวนาอะไรกันอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่า
อืม
คนเขารู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรแต่อย่างน้อยมันชัดก็โอเคอะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่ ใช่เมื่อตะกี้ไอ้ตอนเช้าที่เธอทำเนี่ยไอ้ที่ให้
อืม
คือให้เราคือให้ความรู้ในเรื่องของ
บนรถใช่ไหม
บนฐานคตินะมันมองยังไงอันนั้นต้องนิดหนึ่งนะเพราะบางคนมาศึกษาวัฒนธรรมแล้วก็คือแบบเอามาใส่กันแล้วไม่คุณไม่มองผ่านเลนแต่ละเลน
อืม อ่า
เออ
คนก็ต้องเห็นต้องเห็น
ใช่เลยเมื่อคุณ
ฉะนั้นแปลว่าการที่เราจะนะแทนที่จะนั่งรถฟังเพลงไปเฉยๆแล้ว Q&A ในรถไปเลย
ถูก แน่นอน
สรุปเป็นประเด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 ็นไป
ถูกมันสำหรับพวก professor ไงคะพวกอาจารย์ที่เขามีความรู้อยู่แล้ว
แล้วทีนี้มันออกตลอดคือ ขณะที่ความรู้มันแตกนะมันจะบรรยายได้ดีกว่าในห้องหรือในขณะไปเป็นวิทยากรูนะ
ถูก ถ กถูกต้อง
สังเกตดูเวลาสมองมันกำลังพรั่งพรูอะไรบางอย่างนะเหมือนคนกำลัง
อืมใช่ คุณกำลังโฟกัสกำลังอยากพูดอยากคุยไง
เออเออกำลังอยากพูดเรื่องนี้เอ๊ะทำไมมันพูดได้ดีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอัดไว้ดีกว่า
เออ
<laughs> อย่างนี้อัดไว้ดีกว่า
ใช่มันจะพูดได้ดีตอนมีอารมณ์ร่วมแต่ถ้าเธอขึ้นเวทีเหมือน
อ่า เหมือน
บังคับต้องให้พูด
เออบังคับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนว่า
อืมคือต้องนำเสนอคนต้องฟังไงมันรู้เป็นบรรยากาศที่มันตึงเครียด
ทั้ง ตึงเครียดระยะเวลากรอบขอบเขต
โอ้
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ย ยังไงจะเสร็จภายใน10-20 นาที
ใช่มันค่อนข้างที่จะต้องทำคอนเทนต์ทำเวลาแล้วก็ให้เร่งกับเวลาของเขา
ใช่ ใช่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  ถูกดีลกับคนดูอีกตระหนกอันนั้นตระหนกอันนี้อีกนะมันหลายอย่างภาษาเตรียมอีกนะ
มันก็เลยกลายเป็น อืม อ่าอ่า
อย่างบดีบนนั้นอย่างบดีบนนี้คือไม่มีมันไม่ได้เป็นตัวของเราเองจริงๆอยากพูดไงชา
อือฮึ
ถ้าการพูดอย่างเงี้ยมันคือเรามีอารมณ์ร่วมแล้วเราอยากจะนำเสนอในบริบทในตัวตนของเราไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
คือเขาพร้อมที่จะพูดเรื่องนี้ ในเมื่อเธอจะไปดูเรื่องนี้เธอถามเรื่องนี้ฉันก็เคลียร์เรื่องนี้ให้เธอไง
เป็นประเด็นประเด็นไป
มันเคลียร์เป็นประเด็นมัน
โอ้นี่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรจ้ะยาย เนี่ย มันเป็นป่าอะไรแบบนี้
อ๋ออันนี้ก็เป็นเขาเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เขามันย้อยไปทางนู้นมันจะย้อย
โอ
มัน้เป็น
ไป
ลำหินลำอะไรไปอย่างนั้น
โอ้
ก็เหมือนกัน
ใช่ไหม
เดิน
ที่เราลงมานี่แหละค่ะแต่มันย้อยไป
อ๋อ
เป็นการ
ทางนู้นแล้วต้องผ่านฟากทางนู้นไปอีกก็จะเป็นแอ่งเก็บน้ำ
อ่า
คืออย่างนี้นะเดินไปเดินมาคือได้ออกกำลังกายในตัวเลยเนาะ
ทางนู้นจะเป็นอ่างเก็บน้ำ
อ๋อ
ที่หลวงก็มาทำให้
อืม
ตักน้ำเอาไว้ใช้ถัดจากเนินเนี่ย
อ๋อ เป็นของป่าของจริงนะจ๊ะไม่ใช่ของเล่นนะจ๊ะ
แล้วมันจะมีเนินย้อยไปนู่นอีก
อืม โอ้เนี่ย
นี่ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่